สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน มาพบกับวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่กับคุณครูเกศรินเปิงขมางค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง แต่ก่อนอื่นเลย เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบในชั่วโมงนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ แต่เอ๊ะ ถ้านักเรียนไม่สามารถเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ นักเรียนสามารถเล่าได้หรือเปล่า นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้หรือไม่ว่าในเรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้าง เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไร ถ้านักเรียนตอบคุณครูได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ในข้อนี้ถือว่าผ่านนะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง นักเรียนคุ้นๆหรือเปล่าคะว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะมีหัวข้อดังนี้ 1 นะคะคือตัวละคร 2 สถานที่ 3 เหตุการณ์ 4 ผลของเหตุการณ์ และ 5 ข้อคิดนะคะ เรื่องในวันนี้นั่นคือ ธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนั่นเองนะคะ เรื่องนี้เราอ่านมาแล้วหลายชั่วโมงนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ หรือไม่นักเรียนจะต้องพูดเกี่ยวกับแผนภาพโครงเรื่องได้นะคะ โดยมีองค์ประกอบตามนี้เลยนะคะ นั่นคือ 1 ตัวละคร 2 สถานที่ 3 เหตุการณ์ 4 ผลของเหตุการณ์ และ 5 ข้อคิดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้าง มาเริ่มจากตัวละครเลยนะคะ ตัวละครในตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่พระนารายณ์ทิเบศพบพ่อนะคะ มีตัวละครหลักๆอยู่2ตัวเลยคือพระชัยเชษฐ์และพระนารายณ์ทิเบศนะคะ ตัวที่1นะคะคือพระชัยเชษฐ์ตัวที่2คือพระนารายณ์ทิเบศเราได้ตัวละคร2ตัวแล้วนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่าง2ตัวละครนี้นะคะ สถานที่เกิดขึ้นในป่าใช่ไหมคะ นักเรียนลองนึกซิ เอ๊ะ พระชัยเชษฐ์กับพระนารายณ์ทิเบศเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนที่อยู่ในป่านะ ต่อไปเป็นเหตุการณ์นะคะ เป็นเหตุการณ์ มีอยู่ 4 เหตุการณ์ คุณครูเรียงลำดับมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเหตุการณ์ที่ 1 ระหว่างที่เกิดขึ้นในป่าเท่านั้นนะ เขาบอกว่า 1. พระชัยเชษฐ์พบพระนารายณ์ทิเบศขณะประพาสป่า 2. เมื่อทั้งสองพบกันแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ทั้งสองได้ต่อสู้และรบกัน ใช่ไหมคะ 3. พระชัยเชษฐ์แผลงศรกลายเป็นอาหารใช่ไหมคะ 4. พระชัยเชษฐ์เห็นแหวนรู้ว่าเป็นลูกของนางสุวินชา อันนี้คือตัวอย่างการเล่าเหตุการณ์แบบคร่าวๆเลยนะคะ ยกมาแค่ตอนเดียวเท่านั้นเองนะคะ ยากไหมคะบทเรียนนี้ ไม่ยากเลยนะคะ เหมือนกันเลย เหมือนละคร เหมือนนิทานเรื่องลูกหมู3ตัว กระต่ายกับเต่า หนูน้อยหมวกแดง สุนัขจิ้งจอกกับเนื้อนะคะ หรือเรื่องอื่นๆที่นักเรียนได้อ่านนิทานแล้วนักเรียนสามารถเล่าให้ผู้ปกครองฟังได้ นั่นแหละค่ะ มันคือเหตุการณ์แล้วมันคือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนบางคนยังตอบตัวเองว่าฉันเขียนแผนภาพโครงเรื่องไม่เป็น แต่ที่จริงแล้วนักเรียนเขียนได้นะคะ เพียงแต่จะมีหลักการหลายข้อเพิ่มเข้ามา นั่นคือมีตัวละคร สถานที่ เหตุการณ์นะคะ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูผลของเหตุการณ์บ้างนะคะ ผลของเหตุการณ์เมื่อเจอทั้ง 4 ข้อนี้แล้วผลของเหตุการณ์ล่ะ เมื่อพระชยเชษฐ์เห็นแหวนแล้วรู้ว่าเป็นลูกของนางสุวินชาแล้ว ผลของเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นคะ ผลของเหตุการณ์คือพ่อลูกพบกันและรู้ว่าเป็นพ่อลูกกันใช่ไหมคะ พระนารายณ์ทิเบตก็รู้แล้วว่าคนนี้คือพ่อใช่ไหมคะ พระชยเชษฐ์ก็รู้แล้วว่าคนนี้คือลูกฉันนะ เกิดอะไรขึ้นคะ หลังจากนั้นข้อคิดที่ได้คือ พ่อกับลูกย่อมมีความรักและผูกพันนะคะดูนะ พ่อกับลูกย่อมมีความรักและผูกพันคำว่าผูกพันเขาเพิ่งเจอกันเขาผูกพันกันได้ยังไงคะ ไม่ยากเลย ย้อนไปที่เนื้อเรื่องนะคะ ย้อนไปที่เนื้อเรื่อง เมื่อพระชัยเชษฐ์พบพระนารายณ์ทิเบตแล้วนะคะ และก็ได้สอบถามความเป็นมาว่า เจ้านารายณ์พระนารายณ์ทิเบตเนี่ยเป็นลูกของใคร พระนารายณ์ทิเบตก็บอกว่าฉันเนี่ยมีแม่ แม่ฉันชื่อว่านางสุวินชา พ่อของฉันชื่อท้าวสิงหนนะคะ พระนารายณ์ทิเบตก็เล่าให้ฟัง เมื่อทั้งสองเชื่อใจกันเกิดอะไรคะ เกิดความผูกพันนะคะ ก็เลยพระนารายณ์ทิเบตพาพระชัยเชษฐ์ไปเข้าเฝ้าท้าวสิงหน ที่จริงแล้วเนี่ยพระนารายณ์ทิเบต คิดมาตลอดเลยว่าท้าวสิงหนเนี่ยโอ้ยจะเป็นพ่อของฉันได้ไงพ่อของฉันหน้าตาไม่แก่แบบนี้หรอกแม่ของฉันก็ยังสาวยังสวยใช่ไหมคะพระนารายณ์ทิเบตเคยถามแม่ว่าแม่ทำไมพ่อของฉันเนี่ยแก่เหลือเกินฟันก็หักใช่ไหมคะผมก็หงอกใช่ไหมคะ นางสุวินชาก็ร้องห่มร้องไห้นะคะไม่อยากเล่าเรื่องพ่อให้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือพ่อกับลูกเนี่ยย่อมมีความรักและความผูกพันกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้หน้านี้นักเรียนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ทุกคนนะคะนั่นก็คือเรื่องชัยเชษฐ์เป็นนิทานพื้นบ้านนะคะมีเนื้อเรื่องสนุกสนานต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะทรงนำนิทานเรื่องชัยเชษฐ์มาทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนอกของหลวงนะคะ ต่อไปนะคะ บทละครนอกเป็นละครรำแบบหนึ่งมีบทเจรจามีการแสดงพลิกแพลงสนุกสนานไม่ต้องรักษาแบบแผนมากนักในสมัยโบราณใช้ตัวแสดงเป็นผู้ชายล้วนภายหลังใช้ผู้หญิงมาแสดงด้วยยกเว้นสี่เรื่องนี้ที่ห้ามแสดงคือรามเกียรติ์นะคะ อุณรุตนะคะอิเหนา และดาหลังนั่นเอง ต่อไปนะคะเรื่องชัยเชษฐ์นะคะเรื่องนี้นะคะสะท้อนให้เห็นชีวิตครอบครัวไทยในอดีตที่มีผู้ชายนะคะผู้ชายนิยมมีภรรยาหลายคนมักเกิดความไม่สงบสุขในครอบครัวนะคะเพราะความอิจฉาริษยากันอาจทำให้สามีภรรยาต้องแยกกันอยู่เกิดปัญหาเด็กกำพร้าตามมาอันนี้เป็นปัญหามาในทุกยุคทุกสมัยแล้วนะคะเรื่องครอบครัวที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคนนะคะครอบครัวก็จะไม่มีความสุขนะคะเกิดความอิจฉาริษยากันสุดท้ายแล้วปัญหาจะตกมาอยู่ที่เด็กนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมต่อไป คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่129แต่นักเรียนดูคลิปให้จบคุณครูมีเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะคะ หน้าที่ 129 เนี่ยโจทย์บอกว่า อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำไปเติมในช่องว่าง ให้มีความหมายตรงกับรูปภาพ อ่านคำที่กำหนดให้แล้วนำคำไปเติมในช่องว่าง ให้มีความหมายตรงกับรูปภาพคำที่ให้มาทั้งหมดนะคะคำที่ให้มาทั้งหมดนี้คือคำอะไรเอ่ย คือคำศัพท์ยากนะคะ คือคำศัพท์ยากในบทเรียนนะคะ บางคำเป็นคำราชาศัพท์ บางคำเป็นคำไวยพจน์นะคะ อย่างเช่นคำเรามาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อาชาใน ภูวนัย อาชา ชลนัย มโนมัย ชลเนตร ชลนา อาลัน เท้าไทย ไพศาล พนาลี ทรงยศนะคะ มีคำที่เป็นคำไวยพจน์ด้วย คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะ เรามาดูเลยนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นรูปของพระชัยเชษฐ์นั่นแหละ หรือท้าวสิงหนนะคะ เขาบอกว่ารูปนี้นะคะ คำที่มีความหมายว่าพระมหากษัตริย์นะคะ คือคำว่า ทรงยศ เท้าไทย ภูวนัยนะคะจำให้แม่นนะคะเผื่อออกข้อสอบนะ ต่อไป ขวามือนะคะ หมายถึงการร้องไห้นะคะเห็นแม่ร้องไห้ใช่ไหมคะคำที่หมายถึงร้องไห้นะคะ หรือน้ำตานะคะ คือคำว่าชลนัยชลเนตร เนตรแปลว่าดวงตานะคะ ชลนา ต่อไป รูปนี้คือป่านะคะ รูปนี้คือป่าคำที่มีความหมายว่าป่าคือคำว่าพระนาลีไพรสัน อารันนะคะ ต่อไปรูปนี้คือม้านะคะ รูปนี้คือม้าคำศัพท์อะไรที่แปลว่าม้าบ้าง คืออาชาใน นะคะ อาชา อาชาใน มโนมัยนะคะ คำศัพท์คุณครูเฉลยให้แล้ว ให้นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ